เดี๋ยวอันจะพาทุกคนเดินลงไปนะคะ ตามมานะ บันไดก็จะมีความชันนะเล็กน้อยค่ะ อยู่ที่ประมาณ 45 องศานะคะเดินสบายๆนะคะ แต่ไปถึงตรงกลางมันจะดิ่งมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะคะ สร้างเองก็ต้องเดินเองนะคะ อันละหมู่คณะพระป่ากรุงเทพเป็นคนสร้างขึ้นนะคะ สร้างเองก็ต้องเดินเองนะคะ มาเดี๋ยวตรงนี้เขาเริ่มอ่อนแล้วนะคะเพื่อนๆโอ้แต่มันสวยมากๆเลยนะข้างล่างนะคะ อันนี้อันเดินลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ จากบันได 169 ขั้นนะคะ ขาอ่อนเลย อันนี้คือกุฏิหลวงปู่มั่นนะคะ เมื่อก่อนท่านเคยมา วิปัสสนากรรมฐานตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีกุฏิเก่าๆเล็กๆนะคะ ก็คือหลังเก่าก็คงแบบผ่านไปหลายสิบปีแล้วค่ะผุพังก็เหลือแค่ เขาเรียกอนุสรณ์สถานนะ อันนี้ก็คือสร้างกุฏิหลังใหม่นะขึ้นมาแทนที่นะคะ ก็เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานแล้วก็ แล้วครูบาอาจารย์หรือว่าพระธุดงค์ท่านไหนที่เดินทางมาจำพรรษาหรือว่าแวะมาจาริกธรรมที่นี่ก็มานั่งวิปัสสนากรรมฐานที่นี่ได้นะคะ เพราะว่า ในส่วนข้างล่างก็จะเป็นมีบ่อน้ำนะคะ แล้วก็เลยเป็นนิดนึงก็เป็นลำน้ำแม่ปังที่อันพาเล่นน้ำบ่อยๆนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวอันจะพาดูบ่อน้ำหลวงปู่นะคะ บันไดยังไม่จบนะคะ บ่อน้ำอยู่ข้างล่างค่ะ บ่อน้ำนี้ก็คือ น้ำจะไม่แห้งไม่เหือดนะคะ จะมีตลอดทั้งปีนะคะ ก็บ่อน้ำทำด้วยอิฐมอญนะอิฐสมัยเก่านะคะ เป็นอิฐ ก้อนมันจะใหญ่หน่อยหนึ่งนะจะมีรูปแบบโค้งๆนะคะ ตอนนี้ก็บูรณะขึ้นมาใหม่ก็จะใช้อิฐนั่นแหละ แต่ไม่ใช่อิฐมอญเป็นอิฐสมัยใหม่นะคะ เอาวางท่อลงไปแล้วก็เอามาล้อมนะคะ เพื่ออนุรักษ์เป็นอนุสรณ์สถานไว้ค่ะ เดี๋ยวอันจะ อันนี้คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่มั่นนะคะ บ่อน้ำเก่าแก่โบราณนะคะ อยู่ น่าจะ100 ปีถึงหรือเปล่า น่าจะถึงนะคะ เพราะว่า แม่เองก็อายุ70 กว่านะ ก็ยายอีกก็โอ้น่าจะ100 กว่าปีได้นะคะ บ่อน้ำอันนี้นะ ไม่แห้งไม่เหือดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูอิฐมอญนะ นี่คือลักษณะอิฐมอญค่ะ อิฐสมัยเก่านะคะ มันจะก้อนมันจะใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีรูปโค้งๆเหมือนรูปบ่อน้ำนะคะ เมื่อก่อนบ่อน้ำบ้านอันก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยกาลเวลาเนาะ อิฐกับน้ำนะคะ มันเป็นของคู่กันก็จริงแต่มันไม่ถูกกันนะคะ ถ้าอิฐ ถึงจะเผาดีแค่ไหนนะคะ ถ้ามันอมน้ำมันก็มีการยุ่ยเปื่อยได้ค่ะ มันจะแตกต่างจากหินศิลาแลงนะคะ ซึ่งไม่ต้องแปลกใจว่าเวลาเขาสร้างกำแพงหรือสร้างปราสาทนะคะ เขานิยมใช้ หินศิลาแลงคือเป็นหินปนทรายนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ เป็นดินเหนียวนะคะ แล้วก็เข้าเตาเผานะคะ ความคงทนมันเลยมีน้อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นดินล้วนๆเนาะ ในส่วนตรงนี้เป็นรูปเหมือนของ ปู่ค่ะ ภุชงค์นาคราชนะคะ ที่วัดพระธาตุดอยนะโมแห่งนี้ก็มีเรื่องเล่านะคะ ก็ หลวงปู่มั่นท่านเดินธุดงค์มาจำพรรษาจาริกธรรมจำพรรษาที่นี่นะคะ ท่านก็จะมีน้องชายนะคะ ซึ่งแบบเสียชีวิตไปแล้วนะแล้วเกิดไปเป็นพญานาคนะคะ แล้วก็จะติดตามหลวงปู่ไปทุกๆที่นะคะ แล้วก็มาที่นี่ด้วยนะคะ อันนี้คือเรื่องเล่านะคะ ต่อกันมานะคะ ก็อ่านเจอเนาะ ก็ ที่นี่ก็เลยไม่ต้องแปลกใจว่าที่นี่เป็นสถานที่มีพญานาคนะคะ ตามความเชื่อก็ใช่อะแต่ตามความรู้สึกอันก็ว่าใช่นะคะ <laughs> คือมันเป็นสิ่งลี้ลับที่แบบ สัมผัสได้แต่ เขาเรียกอะไรอะ อธิบายไม่ได้นะ <laughs> อันเชื่อว่าที่สถานที่แห่งนี้มีพญานาคแล้วกันเนาะโอเค <laughs> เข้าใจตรงกันนะคะ ในส่วนของต้นไม้ 3-4 ต้นที่เรียงรายตรงนี้นะคะ 2 ต้น 3 ต้น แล้วก็ 4 ต้นตรงนั้นนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นชมพู่มะเหมี่ยวนะคะ เป็นต้นสาระนะคะอันเอามาปลูกไว้น่าจะ เกือบ10 ปีได้อะไม่ใช่เกือบหรือว่าถึงหรือเปล่าตั้งแต่ปี ไหนนะปี57หรือเปล่าไม่รู้นะคะ เขาบอกว่า4 ปี 5 ปีก็ออกดอกแล้วนะคะ แต่อันนี้ก็ผ่านไปประมาณ 7-8 ปีแล้ว 9 ปีก็แล้วยังไม่ออกดอกนะคะ ส่วนต้นโน้นใหญ่มากนะคะ ก็ถามว่ามันออกดอกไหมต้นโน้นน่าจะออกดอกก่อนนะถ้าจะออกดอกนะคะแต่ยังไม่ออกดอกเลยนะคะ ไม่ได้ออกดอกให้เชยชมแม้แต่ดอกเดียวเลยนะคะ แอนกับเพื่อนๆไปซื้อที่ นครนายกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเขาต้นกล้าต้นละ100 บาทนะคะแอนก็ซื้อมาปลูกไว้นะคะคือจะปลูกข้างบนก็มันแล้งเนาะกลัวมันตายก็เลยมาปลูกข้างล่างก็มาปลูกข้างล่าง4ต้นอ่ะต้นขนาดนี้ คือโอบอะโอบพอดีแล้วแต่3ต้นนี้น่าจะเป็นที่ต้นไม้ใหญ่แล้วเขาเลยโตช้าหน่อยหนึ่งแต่ถือว่าโตนะคะแต่ต้นโน้นใหญ่มากนะคะ ส่วนตรงนี้ชมพู่มะเหมียวอันมาสวยประจำนะคะแต่ ลูกน่าจะหมดฤดูกาลไปแล้วนะคะ ส่วนอันนี้เป็นพระแม่ธรณีมวยผมนะคะ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะคะ ในส่วนตรงนี้คือ พระแม่ธรณีมวยผมนะคะตรงนี้คือเศียรพญานาคนะคะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยสังเกตนะคะอันสังเกตว่าอะไรนะอัญมณีที่ประดับนะคล้ายๆพลอยพญานาคนะคะเพราะว่าอันค่อนข้างจะศึกษาทางนี้โดยตรงนะคะอาจจะเป็นแก้วเจรไนก็ได้นะคะ แต่อันว่าเป็นพลอยพญานาคนะคะ ค่ะมีหลากสีประดับประดานะคะ สวยงามมากๆนะจริงๆก็ ไม่สมควรแกะไปนะคะปล่อยเขาอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ถูกที่ถูกทางแล้วนะคะประดับพระแม่นะคะสวยสง่าแล้วนะคะ นี่สีแดงนะคะสีน้ำเงินนะคะก็พลอยพญานาคก็มีหลากสีก็มี7สีด้วยกันนะคะจะมีเม็ดเหมือนฮอนแล้วก็มีเม็ดกลมๆด้วยนะคะ อาจจะเป็นแก้วเจรไนก็ได้เนาะ ไม่รู้ได้นะคะแต่ปล่อยเขาอยู่ตรงนี้แหละค่ะอยู่ถูกที่ถูกทางแล้วค่ะประดับพระแม่นะคะสวยงามดีนะโอเคค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนกลับแล้วนะคะ สระตรงนี้อันตั้งชื่อเองนะเป็นสระอโนดานะคะน้ำไม่แห้งนะคะไม่แห้งไม่เหือดเลยนะคะ ปลาพวกนี้ก็จริงๆแล้วเป็นฝีมือพี่ชายอันเองนะเอามาปล่อยนะจริงๆเอามาปล่อยไม่กี่ตัวนะคะแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาที่เข้ามาทำบุญเขาเอามาปล่อยด้วยนะคะเป็นเขตอภัยทานนะตอนนี้มันไม่ใช่เต็มสระมันจะล้นสระนะเดี๋ยวดูนะคะ ชู ปลาดุกตัวเท่าขาค่ะ มีทั้งปลาคาร์ฟปลาดุกปลาช่อนปลานิลปลาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อันนี้น่าจะอิ่มบ้างแล้วนะคะเพราะว่ามีคนเอาอาหารมาให้นะคะ ให้เยอะก็ไม่ดีนะคะอาหารเพราะว่ามันจะทำให้น้ำเน่านะคะ และปลาอยู่หนาแน่นมากก็ไม่ดีนะคะมันจะทำให้ปลาตายนะคะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นเขตอภัยทานนะคะมันก็เลยไม่มีใครกล้าจับนะคะ ให้แค่นี้ค่ะ อันจะพาทุกคนกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะคะ ให้มาทายกันนะคะ ว่าอันจะกลับทางไหน มีทางให้เลือกอยู่สองทางนะคะ จะกลับทางเดิมเนี่ย 169 ขั้นค่ะ หรือจะไปทางนี้ 200 กว่าขั้นนะคะ ให้เดาว่าจะไปทางไหน หลายคนก็น่าจะเดาถูกเนาะ อันน่าจะไปทางนี้นะคะ โอเคค่ะ เจอกันที่บ้านนะคะ บ๊ายบาย